เรียนท่านประธานที่เคารพครับผมเสรี สุวรรณภานนท์สมาชิกวุฒิสภา พอดีท่านประธานเรียกผมเพราะว่าผมไปแจ้งชื่อไว้ตั้งแต่แรก เดี๋ยวสมาชิกจะเข้าใจผิดว่าเอ๊ะทำไมประธานเรียกผมก่อนทุกที นะฮะทำความเข้าใจกันว่าผมไปแจ้งเจ้าหน้าที่ไว้เพราะฉะนั้นชื่อยังปรากฏในบัญชีเป็นคนแรกนะครับ ด้วยความเคารพ ในข้อเสนอของ ท่าน ประธานอนุ ที่ได้ศึกษาแล้วก็จัดทำรายงาน พิจารณาศึกษาเรื่องการส่งเสริมให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางฝึกสมาธิโลก ผมก็นั่งฟังด้วยใจจดใจจ่อ ว่า ข้อมูลที่ท่านแนะนำเสนอแนะดังกล่าว มันเป็นประโยชน์อะไรอย่างไรนะครับ โดยเนื้อหาสาระเนี่ยอยู่ในรายงานเล่มที่จัดทำมานะครับ สวยงาม มีเนื้อหาสาระ เล่มใหญ่มาก นะครับ นานๆจะเห็นเล่มใหญ่ที่สักทีแสดงว่า อนุกรรมการที่จัดทำเรื่องนี้ ได้ ศึกษาด้วยความตั้งอกตั้งใจ เพื่อให้ได้ประโยชน์กับคนอ่านเดี๋ยวท่านสมาชิกถ้า เลิกประชุมแล้ว นำเล่มนี้กลับไปด้วยนะฮะ เพราะมันเป็นรายงานที่เป็นประโยชน์อย่างยิ่ง นะครับมีเนื้อหาสาระใน มิติต่างๆในการ ฝึกสมาธิด้วยนะครับ แล้วก็ เป็นข้อเสนอที่ให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางฝึกสมาธิ นะครับ ต้องเรียนว่าในเนื้อหาเมื่อกี้ทางท่าน ประธานอนุ ได้ หยิบ ยกข้อมูล จากการรับฟังความเห็นเฉพาะเจาะจง ท่านเสนอรายชื่อไว้3ชื่อ แต่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ ท่านพูดไม่ชัดเจนว่าคนอยู่ที่บ้านหรือว่าท่าน ไปถามแค่ท่านประธานกับรองประธาน นะจริงๆท่านถามคนอื่น รวมแล้วถึง25ท่าน นะอยู่ใน หน้า181ใน25ท่านเนี่ยนะครับ พอดูรายชื่อกับเนื้อหา ก็ล้วนเป็นประโยชน์ นะในข้อเสนอความคิดเห็นดังกล่าว แต่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับนอกจากรวบรวมข้อมูล เหมือนเป็นทางวิชาการแล้วเนี่ย มันน่าจะ มีรายชื่อ ที่ปฏิบัติจริง แล้วก็พิสูจน์ได้ นอกจากท่านประธานกับรองประธานทั้งสองท่านแล้วเนี่ยนะครับ ยังมีท่านพลอากาศเอกประจินจันตองนายแพทย์เจตศรีรัตนานนท์ นะท่านออมสิน นะ อดีตรัฐมนตรีหลายท่านเนี่ยนะฮะ ถึง25ท่าน แต่คนใกล้ตัวเนี่ยท่านประธาน นะคนใกล้ตัวอีกท่านหนึ่งนะ น่าจะ ได้สอบถาม แล้วก็เอานำมาเป็นข้อมูล นะทำไมท่าน ลืมหลง ท่านวันชัยสอนสิริได้ยังไง เนี่ยไม่มีผมพยายามดูให้ผมดูผิดหรือเปล่า ดูหลายรอบแล้ว ไม่มีชื่อท่านวันชัยเป็นไปได้ยังไง เพราะว่าท่านวันชัยเนี่ยนะ ไป สวดมนต์นั่งสมาธิที่วัดไก่เตี้ย ทุกวันเสาร์ นะฮะ ปฏิบัติจริง นั่งสมาธิ นะตลอด นะครับ นี่คือปฏิบัติจริง แล้วส่งรูปมาให้ดู นะครับในไลน์เนี่ยทุกวันเสาร์ นะ นี่คือคนปฏิบัติจริง นะที่วัดไก่เตี้ย ไม่มีในนี้นะฮะ แต่เขาถามเหตุผลหน่อยทำไมไม่มีข้อมูล ที่ ควรจะ รวบรวมมานะครับ แล้ <coughs> วรายงานฉบับนี้ น่าจะต้องส่งให้กับ บรรดานักการเมืองด้วยนะ เมื่อกี้ท่านบอกให้รัฐบาล นะพยายามตั้งเป็นศูนย์กลางฝึกสมาธิโลก ถ้าเป็นไปได้ ควรส่งให้ นักการเมือง ให้สส ได้ไปเรียนรู้สมาธิ นะจะได้มีหลักการ เป็นนักการเมืองที่ดีทำยังไง ทำงานแล้วต้องมีสมาธิ นะมี ความตั้งใจ อย่างแน่วแน่ ในการที่จะ ทำหน้าที่แทนพี่น้องประชาชนเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นสสสว นักการเมืองท้องถิ่น นะ ควรจะต้อง ได้เรียนรู้รับทราบ ข้อมูล ในเรื่องที่ ท่านได้กรุณาไปศึกษาและจัดทำมานะครับและท่านยังยกตัวอย่างของหลายศาสนานะ แล้วก็ มีหลายเรื่องที่จะเป็นประโยชน์ แก่การที่จะดำรงตนดำรงชีวิต ด้วยการมีสติ นะมีสติสัมปชัญญะ ให้นักการเมืองได้เรียนรู้ ว่าถ้าทำอะไรแล้วทำอย่างมีสติ นะก็จะมีเหตุมีผล ไม่ทุจริตไม่โกงกิน ไม่คอร์รัปชัน นะ นี่มันเป็นเรื่องดีๆทั้งนั้นนะครับ แล้วก็เสนอแนะครม.ด้วยว่าถ้าจะเป็นศูนย์กลางฝึกสมาธิโลกเนี่ย นะไปดูของจริง วัดไหนก็มีฝึกสมาธิไปวัดนั้น นะ ไปวัดไก่เตี้ย นะวัดไก่เตี้ยเนี่ยนะเราก็ไปกันบ่อยๆนะ มีโอกาสก็ไปนั่งแล้วก็ฝึกสมาธิ นะครับท่านก็จะได้เรียนรู้ของจริง นะไม่ทราบว่าท่าน พลตำรวจโทสานิตเนี่ย ท่านประธานอนุเนี่ยเคยไปวัดไก่เตี้ยบ้างไหม <laughs> อยู่ตลิ่งชัน นะฮะ ต้องไปนะถ้าท่านศึกษาเรื่องนี้นะเชิญอนุทุกท่านเนี่ยนะครับ ไปทุกวันเสาร์ที่วัดไก่เตี้ย นะท่านวันชัยก็จะ มีให้ความรู้ด้วยนะฮะ เพราะฉะนั้นมันเป็นตัวอย่างที่ดีแล้วก็เป็นประโยชน์นะครับ ยกตัวอย่างท่านประธาน นะท่านประธานรองสุภชัย นะเนี่ยท่านยกเนี่ยเป็นข้อคิดเห็นของท่านรองประธานที่ดีมากนะถ้าใครนำไปใช้นำไปปฏิบัตินะ ต้องฟังท่านประธานรองประธานที่เสนอประเด็น นะเสนอข้อแนวคิดในการที่จะให้มีสมาธิ นะครับ เพราะนั้นผมเชียร์ท่านรองสุภชัยแล้ว นะครับก็ทำหน้าที่ได้อย่างสมบูรณ์เต็มที่ว่า สิ่งที่กรรมาธิการได้ศึกษามานี้ นะถือว่าเป็นเรื่องสำคัญบางทีคนมองข้ามหมดท่านประธาน มองเรื่องไอ้การ มีสมาธิเนี่ยนะฮะ มีจิตสำนึกมีความรับผิดชอบนะถ้าหากว่าทำในเรื่องที่ดีงาม นะครับมันเป็นประโยชน์ไม่ว่าจะดำรงชีวิตไม่ว่าจะทำงาน นะไม่ว่าจะงานส่วนตัวงานส่วนรวม งานการเมือง นะล้วนมีชีวิตนะครับก็ฝากท่านประธาน นะแล้วก็อนุและท่านสมาชิกที่สภาทุกท่าน ไปนั่งสมาธิ ไปฟังสวดทุกวันเสาร์ที่วัดไก่เตี้ยตลิ่งชัน นะเวลาทุ่มหนึ่งนะทุกวันเสาร์นะขอบคุณท่านประธานครับ